เช้าวันหนึ่งของฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองเล็กๆ ชื่อ Leongatha รัฐวิกตอเรีย ประเทศออสเตรเลีย เอริน แพทเทอร์สัน หญิงวัยกลางคน เชิญครอบครัวอดีตสามีมาทานมื้อกลางวันอย่างอบอุ่นในบ้าน เธอตั้งใจทำเมนูหรูหรา BeefWellington ที่มีกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วห้องครัว แต่ใครจะคิดว่านั่นคือมื้ออาหารที่จะเปลี่ยนทุกชีวิตไปตลอดกาล
เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากวางช้อนเหล่าแขกผู้มาร่วมโต๊ะ เริ่มมีอาการท้องเสียรุนแรง คลื่นไส้ อาเจียน ก่อนถูกหามส่งโรงพยาบาล หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ดอนและเกลแพทเทอร์สัน พ่อและแม่ของอดีตสามี รวมถึงเฮเตอร์วิลคินสัน พี่สะใภ้เสียชีวิตลง ส่วนเอียนวิลคินสัน สามีของเฮเตอร์ รอดอย่างปาฏิหาริย์แม้ต้องนอนโรงพยาบาลนานนับเดือน
สิ่งที่ทำให้ทั่วทั้งออสเตรเลียสั่นสะเทือน คือการตรวจสอบพบว่าในอาหารมีเห็ดพิษ DeathCap Amanita phalloides หนึ่งในเห็ดที่อันตรายที่สุดในโลก พิษของมันทำลายตับและไตอย่างรุนแรง แค่เพียงชิ้นเล็กๆ ก็เพียงพอที่จะฆ่าชีวิตคนได้หลายคน ตอนแรกเอรินยืนกรานว่ามันเป็นอุบัติเหตุ เธอบอกว่าซื้อเห็ดมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต เธอยังพยายามบอกว่าเธอก็กินด้วย และสร้างเรื่องต่ออีกว่า อาหารก็ทำให้เธอป่วยเช่นกัน เพียงแต่อาการไม่รุนแรงเท่าคนอื่น แต่ไม่นานความจริงเริ่มเผย ตำรวจพบว่าเธอทิ้งเครื่องอบอาหารที่ใช้เตรียมเห็ดลงถังขยะ และยังมีหลักฐานว่าก่อนหน้าเธอเคยปลอมเป็นมะเร็ง เพื่อสร้างเรื่องดึงดูดความน่าสงสาร เอรินถูกตำรวจจับและถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม สาม กระทง และพยายามฆ่าอีก ห้า กระทง คดีถูก fast track ขึ้นไปศาลสูง โดยข้ามคณะกรรมาธิการของศาลชั้นต้น การพิจารณาคดีเริ่มต้น ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า ถึงราวกลางมิถุนายน ในชั้นพิจารณาคดี ฝ่ายอัยการยืนขึ้นกล่าวต่อคณะลูกขุนด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า เอริน แพทเทอร์สัน ไม่ใช่หญิงบ้านๆผู้โชคร้าย แต่คือนักวางแผนที่ใช้ทั้งเล่ห์และพิษ เพื่อกำจัดครอบครัวอดีตสามี โดยไล่เรียงเป็นขั้นตอนเหมือนพล็อตหนังอาชญากรรม การแกล้งป่วยเป็นมะเร็งเพื่อชักชวนครอบครัวมาเจอ การปรุง BeefWellington ด้วยเห็ดมรณะ การแสร้งทำเป็นป่วยเพื่อเบี่ยงเบนความสงสัย และการทิ้งเครื่องอบอาหารที่เป็นหลักฐานสำคัญลงถังขยะ อัยการย้ำกับคณะลูกขุนว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่คือการวางแผนฆาตกรรมอย่างเลือดเย็น ทางด้านฝั่งทีมทนายของเอรินพยายามต่อสู้เต็มที่ เขาชี้ว่าเอรินเองก็กินอาหารจานนั้น หากเธอตั้งใจฆ่า เหตุใดต้องเสี่ยงชีวิตตัวเองด้วย เขาย้ำว่ามันคืออุบัติเหตุสยอง ไม่ใช่การจงใจ และการที่เอรินตกเป็นเป้า เพราะเธอมีอดีตแตกร้าวในชีวิตสมรสทำให้ถูกตีความผิดไปหมด ทนายพยายามสร้างภาพเธอเป็นหญิงที่โดดเดี่ยว และสิ้นหวังมากกว่าจะเป็นฆาตกร แต่หลักฐานที่ตำรวจค้นพบกลับหนักแน่น เครื่องอบอาหารที่หายไป คำให้การสับสนที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆของเอริน และพิษจากเห็ด Death Cap ที่พบตรงกันในตัวเหยื่อและเศษอาหาร
เมื่อถึงวันตัดสิน เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า คณะลูกขุนกลับเข้ามาภายในห้องพิจารณา หลังจากใช้เวลาหลายชั่วโมงหารือ ผลที่ออกมาคือเอริน แพทเทอร์สันมีความผิดในข้อหาฆาตกรรม สาม กระทง และพยายามฆ่า หนึ่ง กระทง เสียงกระซิบดังขึ้นทั่วห้อง บางคนโล่งใจ บางคนยังไม่อยากเชื่อ ว่าหญิงหน้าตาท่าทางเรียบง่าย จะลงมือทำในสิ่งที่โหดร้ายเช่นนี้ หลังคำพิพากษา บ้านของเอรินถูกศาลสั่งห้ามขาย เพื่อใช้ชำระชดเชยให้เหยื่อ และปัจจุบัน เอรินถูกควบคุมตัวในเรือนจำเดมฟิลิสฟรอสเซนเตอร์ รอรับโทษที่อัยการเสนอสูงสุดคือ จำคุกตลอดชีวิต ศาลได้กำหนดวันพิพากษาอย่างเป็นทางการ คือวันที่ แปด กันยายน สองพันยี่สิบห้า คดีนี้ไม่เพียงสะเทือนใจครอบครัวผู้สูญเสีย แต่ยังกลายเป็นตำนานคดีดังที่สื่อทั่วโลกตั้งชื่อว่า Mushroom Murder มื้ออาหารที่พรากชีวิต ขณะที่สังคมออสเตรเลียยังคงถกเถียงว่า นี่คืออุบัติเหตุจากเห็ดร้าย หรือคือการฆาตกรรมที่ถูกวางแผนอย่างเยือกเย็น